การที่ดื่มน้ำสะอาดแล้วก็น้ำดีๆอ่ะมันทำให้เราสดชื่นพอสดชื่นปุ๊บกินอาหารมันก็อร่อยตาม เอื้ออารี ตรีโสภานะคะ เจ้าของร้านแล้วก็ผู้ก่อตั้งร้านระเบียงแซ่บที่นี่ เราเน้นกับทุกเรื่องเนาะตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านบรรยากาศต้องดี เราเอาทุกอย่างที่อร่อยอ่ะส่งเข้ามา เราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่เราอยากเสิร์ฟอาหารที่อร่อย จะเลือกน้ำส้มยังต้องเลือกเลยว่าน้ำส้มก็ต้องเป็นตรงนี้นะจ๊ะ แตงโมต้องเป็นตรงนั้นนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือเราเลือกเพราะเราทานเอง แล้วพอเจอว่ามันมีน้ำแร่ 60 อธิบายเยอะขนาดนั้นดีขนาดนั้นลองดีกว่า ก็ลองไปซื้อดื่มนะคะ พอดื่มแล้วมันเทียบเท่ากับจะเป็นทรงภูเขาไฟที่เราดื่มประจำ <laughs> ทรงภูเขาอยู่ทางยุโรปพี่เอื้อเป็นคนดื่มน้ำแร่ตลอดทั้งชีวิตเนาะ น้ำแร่เนี่ยมันทำให้ผิวดีขึ้น สมองดีขึ้น ผิวพรรณใน family ที่มีพี่น้อง7คนพี่ดื่มน้ำแร่อยู่คนเดียว ความสดชื่นของน้ำแร่มันทำให้เราสดชื่นจริงๆ ที่นี่ก็เคยมีแบรนด์ของร้านตัวเองระเบียงแซ่บวันที่เปลี่ยนน้ำดื่ม 60 แล้ววางบนโต๊ะนะพี่มั่นใจเลยเขาน่าจะทานอาหารได้อร่อยขึ้น การที่มาระเบียงแซ่บมันต้องได้คุณภาพไปทุกเรื่องอะค่ะพี่ถึงล้างภาพพจน์ของการใช้น้ำดื่มยี่ห้อของตัวเอง แล้วอย่างน้อยพี่ก็ดีใจว่าลูกค้าได้เห็นว่า 60 เนี่ยมันมีประโยชน์